สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้ว หิว เดี๋ยวมาหาอะไรกินกัน ดูซิว่าจะมีอะไรกิน ผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งมา ตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่า เห็นเขากิน Pizza แล้วเราหิวด้วย เวลานี้จะไปหาที่ไหนได้ก็ต้องเป็นเจ้าหนี้ครับ คลายความหิวไปก่อน มาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มันมีอะไรกรุบกรับเต็มเลยครับ ชื่อของ Pizza หน้านี้เหรอ นีโอ Pizza บาร์บีคิว เอ้ย นี่ไม่ใช่ นี่คือ Pizza หน้าบาร์บีคิว รวมบาร์บีคิวนะ ที่เดิมอะเซเว่น ผมว่าโอเคนะ ขายอยาก Pizza ได้ระดับหนึ่งครับ เครื่องเต็มมะ ไม่มีแบบกระจุมกระจิมนะนี่เต็ม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะลองไปซื้อ Pizza จริงๆ คือที่เป็น Pizza ฮัท มาลองกินกันกับตัวนี้ดูว่า รสชาติมันจะเป็นไง เพราะว่า กินแต่อย่างนี้อย่างเดียวมันก็ โอเคอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าพอเรามากินคู่กับ Pizza ที่เป็น Pizza ของแท้เลยเนี่ย จากห้างมาเลยเนี่ย รสชาติมันจะกระโดดต่างกันไหม หรือว่ารสชาติอาจจะใกล้เคียงกัน ได้รสสัมผัสที่โอเคเลยครับ สำหรับใครที่ ชอบกิน Pizza นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ